ทำมันเชื่อมนะจ๊ะ หั่นเรียบร้อยแล้วเติมน้ำจ้า เติมเกลือเล็กน้อย ทิ้งไว้ให้สุกแล้วค่อยเติมน้ำตาล เริ่มเดือดแล้วลองเช็คดู ว่ามันใสพอเติมน้ำตาลได้หรือยัง พูดเหมือนเก่ง ลองทำครั้งแรกจ้า <laughs> เหมือนจะสุกแล้ว ใสสวยเชียว ใส่น้ำตาลได้เลยจ้า สุกแล้ว แล้วแต่ชอบ ป้าไม่กินหวาน3ช้อนพอ ป้าหวานมากพออยู่แล้วในตัวเอง เดือดอีกรอบเป็นอันได้ที่แล้วจ้า